ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับดวงเมืองไทยปี 2565 นะครับ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนไทยชอบดราม่า ทำไมอาหารไทยถึงอร่อยทำไมประเทศไทยถึงอุดมสมบูรณ์ ทำไมประเทศไทยน้ำท่วม ทำไมเกิด รัฐประหารอะไรเงี้ยเคยสงสัยไหมก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า พื้นเดิมดวงเมืองของประเทศไทยมันเป็นยังไงนะ ผมเอากระดานขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับ ดวงเมืองของไทยนะครับเกิด ขึ้นจากเสาหลักเมืองเนาะมีการย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรีมาเป็น กรุงรัตนโกสินทร์นะครับแล้วก็ ก่อตั้ง วางเสาเนี่ยวันที่ 21 เมษายน 2325 นะครับหลังจากที่กรุงศรีแตกได้ 15 ปีเนาะก็ ดวงสมัยก่อนเนี่ย ครูบาอาจารย์ที่เขาวางดวงเมืองเนี่ยนะครับเขาก็ต้องการให้เมืองไทยแบบเป็นเอกราชนะครับต้องการให้เมืองไทยเนี่ย เป็นปึกแผ่น ไม่มีศัตรูจากภายนอกนะครับโดยเฉพาะตอนนั้นน่ะพอวางดวงเมืองปุ๊บเนี่ยประเทศไทยก็เริ่มเป็นปึกแผ่นเริ่มชุมนุมต่างๆก็เริ่มยอมแพ้เริ่มสวามิภักดิ์ไม่กล้ามาลุกลานนะ สมัยสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนาะรัชกาลที่1นะครับแล้วก็ต่อมานะฮะก็เริ่มสงบนิ่งรัชกาลที่2ก็เริ่มไม่มีสงครามแล้วมีสงครามแค่ครั้งเดียว พอรัชกาลที่3ก็เริ่มมีการค้าขาย จนมาถึงรัชกาลที่4นะครับก็มีสงครามจากชาวตะวันตก รัชกาลที่4เนี่ย ถือว่าเป็นบิดาแห่งโหราศาสตร์ใช้ดวงเมืองเยอะมากนะครับดวงเมืองเนี่ยมันก็มีทุกเมืองเนาะเมืองจีนก็มีดวงเมือง เมืองไทยก็มีพม่าก็มีลาวก็มีดวงเมืองของประเทศนั้นตามภูมิศาสตร์ของมันนะฮะตามที่ว่าตามละติจูดลองติจูดนะครับแต่ดวงเมืองของไทยเนี่ยตั้งที่กรุงเทพเนาะเสาหลักเมืองนะครับพอมาถึงจนกระทั่งมาถึงสมัยก่อนอ่ะมันเป็นการปกครองแบบ สมบูรณ์ญาณสิทธิราชเนาะแล้วก็เปลี่ยนแปลงการปกครองปี 2475 ใช่ป่ะฉะนั้นดวงเมืองที่เขาวางมาเนี่ยนะครับเป็นการปกครองสมัย กรุงศรีแล้วก็เปลี่ยน เป็นการปกครองแบบสมบูรณ์ญาณสิทธิราชนะโดยที่ต้องการให้เมืองไทยเป็นเอกราชก็คือ มีดาวพระอาทิตย์เป็นแกนหลักเลยนะครับดาวพระอาทิตย์อยู่ที่ลัคนานะครับ อันนี้คือตนุลักษ์นะครับเป็นดาวพระอาทิตย์เป็นแกนหลักแต่เวลาเราจะดูดวงเมืองจริงๆเนี่ยนะครับเราต้องดูตนุในหรือตนุตลอดกาลนะครับ พอจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนะครับประเทศไทยไม่เคยสูญเสียเอกราชเพราะว่า ประเทศไทยมีดาวพระอาทิตย์เป็นแกนหลักมีดาว อังคารเป็นตัวช่วยสนับสนุนนะครับทีนี้เวลาผมจะมา ขยายความให้ฟังนะครับว่าดวงเมืองของเราเนี่ยที่ส่งผลถึงปัจจุบันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับมันบ้าง เดิมเนี่ยครูบาอาจารย์ บรรพบุรุษของเราเนี่ยนะครับก็วางดวงเมืองมาต้องการให้คนไทยเนี่ยสบายนะครับ เวลาเราจะดูดวงเมืองนะครับถ้าเกิดเราเห็นตามภาพเนี่ยเราเห็นว่า ลัคนาอยู่ที่ราศีเมษธาตุไฟนะครับ ตรงเนี้ย เราเป็นมันเหมือนกับว่าเป็นภายนอกของดวงเมืองแต่ภายในจริงๆเนี่ยเราต้องดูจากตนุตลอดกาลหรือว่าตนุในเจ้าเรือนตรงนี้เป็นเลข เป็นดาวอังคาร เจ้าเรือนดาวอังคารนะครับโยงมาหาดาวอังคารตรงนี้ นะเจ้าเรือนดาวอังคารตรงนี้เป็นเลข6ก็ต้องโยงมาหาดาว6ตรงนี้ ก็คือดาวศุกร์ดาวพระศุกร์ตรงนี้นะครับ ดาวพระศุกร์ตรงนี้จะเป็นแม่บทซึ่งเป็นตนุตลอดกาลของดวงเมืองของเรานะครับตนุตลอดกาลหรือตนุในเนี่ยเปรียบเสมือนนิสัยจริงๆของดวงเมือง ถ้าเป็นคนก็คือเป็นนิสัยใจคอของคน นะครับลัคนาเป็นเปลือกนอกตนุตลอดกาลเป็นเปลือกใน ดวงตรงนี้มันเหมือนเป็นคนคนหนึ่งแต่ว่าเขาเอามาวางในเมืองนะครับทีนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าในดวงเมืองของเราเนี่ย มันประกอบด้วยอะไรบ้างแล้วมันมีบทบาทยังไงนะ คลิปก่อนผมเล่าให้ฟังแล้วเนาะทีนี้มาขยายความนิดนึงนะครับ ตนุตลอดกาลหรือตนุในเนี่ยเปรียบเสมือนตัวตนของเราว่าตัวตนของเราเป็นยังไงนะถ้าเราดูดวงเมืองตรงเนี้ย ดูภายนอกเนี่ยเราจะได้เข้าใจแค่ว่า ไทยเป็นเอกราชไทยไม่ยอมแพ้ใครอะไรอย่างงี้นะครับแต่พอมันดูในตนุตลอดกาลเนี่ยตรงนี้คือตนุใน หรือตัวตนเนี่ย มันบอกว่าคนไทยเป็นไงมี4กับ6 4 6คืออะไรครับคือใจดี นะดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์อยู่ด้วยกันเป็นใจดีเป็นอาศีติธาตุน้ำชั้น3อาศีติธาตุน้ำชั้น3 4 6มันเป็นคู่ธาตุน้ำมีน้ำมหาสมุทรกับน้ำในแม่น้ำนะครับแสดงว่าประเทศไทยเป็นไงน้ำเยอะถูกปะ ประเทศไทยน้ำเยอะ ใจดีเลข6ตัวนี้ สวยทะเลสวย ทะเลสวยถูกไหม แล้วเป็นไงอีก อาหารอร่อย อาหารดี ถูกไหม แล้วก็ใจดี4 6อีกอย่างอีกความหมายคือ ชิวๆนะครับใครดูเลขศาสตร์มาเนาะ ก็จะเข้าใจมากขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดใครดูราศีจักรไม่เป็นไม่เป็นไรนะฟังผมเล่า <laughs> ฟังผมเล่าพอนะครับ ดวงเมืองของเรานะครับบอกว่าให้เรามีเลข4 6ประจำตัวเนี่ยไอ้ตัวนี้คือนิสัยใจคอของเราเลย นิสัยใจคอของเราเลยว่าเนี่ยนิสัยของใจคอของเราคือตัวนี้6 4 8นะครับ ตนุ อันนี้เงิน เงินเลข1คุมเงินเลข1คืออะไร ราชการ ผู้มีอำนาจเลข1ก็คือดาวพระอาทิตย์ผู้มีอำนาจคุมเงิน ถูกปะ เลข3กับ9เป็นเพื่อนฝูงสหชะสหาย3อังคารทหารตำรวจ ขยันขันแข็งในการที่จะ ดูแลเรื่องเงินนะครับ เลข0อันนี้คือ และส่วนนี้คือมฤตยูมฤตยูเป็นดาวแปลกประหลาดเป็นดาวแห่งความผุพังเป็นดาวแห่งการ อะไรอะตำหนิเป็นดาวแห่งการ ไม่โปร่งใสเป็นดาวประหลาดนะทีนี้มฤตยูอยู่ในเรือนอะไรอยู่ในเรือนเลข4อยู่ในเรือนดังดาวพุธเจ้าเรือนคือดาวพุธแล้วโคจรกับเลข4ตรงนี้ แล้วชิ่งกับ8นี้แปลว่าอะไร ตรงนี้มันอยู่ในเรือนของอะไรครับพันธุพันธุแปลว่าบ้านเรือน บ้านเรือน มีมฤตยูกุมอยู่ ก็ถนนหนทางถนนทางที่ไม่มีวันเสร็จ เพราะว่ามีเลข8กับ4 8 4ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่า48เป็นเลขอะไรครับ48เป็นเลขทะเลาะวิวาทกันอาทิตย์พิกังคารพุธอันธพาลวิวาทราหูพุธอันธพาลวิวาทราหู4กับ8เป็นคอร์รัปชัน คือ ในส่วนของ6 8 4เนี่ยดาวศุกร์ดาวพุธดาวอะไรเงี้ย มันมีคอร์รัปชันรวมอยู่หมดด้วยกันหมดเลยฉะนั้นดาวพันธุเกี่ยวกับบ้านเรือนถนนหนทางอะไรเงี้ยการก่อสร้างรถไฟเส้นทางอะไรเงี้ย คอร์รัปชันเยอะมากนะครับฉะนั้นตรงนี้มัน ดวงเมืองมัน ผมเชื่อว่าในโบราณมันเดินทางด้วยเรือไงมันไม่มีถนนหนทางเหมือนสมัยนี้แต่มันส่งผลถึงสมัยนี้นะครับฉะนั้นในดาวพุธเนี่ยดาวเกี่ยวกับบ้านเรือนเกี่ยวกับถนนหนทางเกี่ยวกับการซ่อมแซมอะไรเงี้ยมีคอร์รัปชันแล้วก็เสร็จยาก ไม่ต้องมากอ่ะดูถนนนครชัยศรี ก่อสร้างมา25ปีตั้งแต่ผมเป็นเด็กเนี่ยตั้งแต่ผมเรียนโหราศาสตร์อีก ยังไม่เสร็จเลย ซ่อมแซม ปรับปรุงสร้างงบอะไรเงี้ยมีคอร์รัปชันนะครับ2เป็นเกษตรดาวพระจันทร์เป็นเกษตร ดาวพระจันทร์เป็นเกษตรตรงนี้ถือว่าต้องการให้เป็นไง ต้องการให้คนไทยเป็นไง สบาย เกษตรตำแหน่งของอะไรลูกหลานตรงนี้เป็นปุตตะ ปุตตะก็คือลูกหลานต้องการให้ลูกหลานสบายดาวสองต้องการให้ลูกหลานสบายฉะนั้น ดวงเมืองถูกวางอย่างแข็งแกร่งให้ลูกหลานสบายไม่เดือดร้อนเหมือนเราเป็นพ่อเป็นแม่เราร่ำรวยเรามีความสุขเราก็อยากให้ลูกหลานสบายพื้นฐานคนไทยคือมีความสุขชิลๆสบายๆไม่เดือดร้อนเรื่องอาหารเพราะอาหารคือเด่นมากก็คือเลข6ตรงนี้ อาหารเด่นมากอาหารคือดีเลิศมากแล้วอยู่ใน เป็น ตนุที่เป็นเจ้าเรือนด้วยซ้ำตรงนี้นะฮะแล้วก็อยู่ในธาตุน้ำคืออุดมสมบูรณ์ด้วยทุกอย่างนะครับแล้วก็ปุตตะคือลูกหลานสบายพอสบายปุ๊บมันก็ขี้เกียจไง นะครับ ดาว5เป็น ดาวพระพฤหัสเป็นอะไรครับ ตรงนี้ เป็น เกษตร ดาวพฤหัสเป็นเกษตรนะครับ ดาวพฤหัสเป็นเกษตรทำให้เลข7เป็นเกษตรด้วยตรงนี้นะครับ เลข7ดาว5เป็นเกษตรเกษตรไม่ใช่ว่าเกษตรกรรมนะเกษตรในเขามาถึงความมั่นคงดีงามด้านอะไรดาวพฤหัสคือตัวแทนของศาสนาฉะนั้นเมืองไทยมีพระสยามเทวาธิราชดูแล มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลแข็งแกร่งมากนะครับ พระสยามเทวาธิราช สมัยร.4เนี่ยซึ่ง พระองค์ทรงมีความสามารถด้านโหราศาสตร์ใช้โหราศาสตร์ในการปรับปรุงแก้ไขบ้านเมืองอย่างมากรู้เท่าทันเหตุการณ์นะครับก็เลยเป็นที่มาตรงนั้นนะทีนี้ดาว5เกี่ยวกับศาสนา แข็งแกร่งประเทศเราเนี่ยศาสนาแข็งแกร่งมากสังเกตไหม ใครจะมา ทำร้ายศาสนาไม่ได้เลยยังให้ความเคารพศาสนาอยู่ในสมัยก่อนเนาะเกษตรแต่ว่าตรงเนี้ยสังเกตไหมว่ามันมีดาวมฤตยูเล็งอยู่เห็นปะ มฤตยูเล็งศาสนาก็มีการบ่อนทำลายศาสนาอยู่เป็นเนืองๆเห็นปะนะครับดาว7นะครับตรงนี้ ดาว7อยู่ในเรือนกัมมะตรงนี้คือเรือนกัมมะเรือนการงาน เขาวางให้เมืองไทยเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ เลข7คือดาวเกษตรกรรม เกี่ยวกับป่าไม้เกี่ยวกับ การทำนาฉะนั้นอาชีพประจำประเทศของเราคือการทำนาตรงนี้ ทำนาส่งผลิตภัณฑ์ส่งออกปาล์มน้ำมันอะไรเงี้ยเป็นเกษตรกรรม นะครับแล้วก็มีศูนย์เล็งอยู่นะครับ ตรงนี้ นะคำถามคือ แล้วปัจจุบันทำไม ดวง คนมันเริ่มวิปลาสเพราะว่าอิทธิพลในช่วง7ปีที่ผ่านมาอิทธิพลของดาว มฤตยูนะมฤตยูเข้ามาตรงนี้7ปีนะครับ7ปีถึงปี65ฉะนั้น ที่รู้ๆอยู่ปฏิวัติไง มฤตยูเข้ามาตรงนี้ถึงปี65แล้วก็จะเริ่มบรรเทาลงก็คือปีนี้หลัง เมษายนปีนี้ไปนะครับหลังกรกฎาคมดิกรกฎาคมไปมฤตยูออกแล้ว พลังงานของการปฏิวัติหรือการ ประหลาด ความคิดที่มันประหลาดอ่ะมันก็จะเปลี่ยนแปลงลงตอนนี้ ดาวมฤตยูกับดาวราหูเกาะอยู่นี้ ราหูมาเกาะตรงนี้นะครับก็ตรงนี้ ราหูเล็งที่ตำแหน่งกระดุมพระเรื่องเงินเราไม่ใช่เล็งดาวหูจรราหูจรมาที่กระดุมพระเรื่องเงินก็เป็นหนี้เป็นสินไง เป็นหนี้เป็นสินในช่วง7ปี8ปีที่ผ่านมาก็เป็นหนี้เป็นสินบานเลย นะครับทีนี้ที่ผมเกริ่นตั้งแต่แรกเราว่าทำไมเมืองไทยถึง ชอบดราม่าก็นี่ไงเลข6เลข4 4 6แล้วมันมี4 6 8 4พูดจา6จริตกามารมณ์4กับ6เป็นคู่กามารมณ์คู่เซ็กนะ4 6เป็นคู่เซ็กคู่กามารมณ์คู่ชิว6 8 6 8ตัวนี้เป็นเลขอันตราย เป็นเลขที่บอกว่าเมืองไทยเป็นเมืองแห่ง ค้าประเวณี เซ็กแห่งโลกอะ sex in the world อะเมืองแห่ง sex worker อะก็คือถ้าพูดถึงเมืองไทยก็คือถ้าเกิดฝรั่งมองก็เป็นเมืองที่มีเซ็ก และถ้าเกิดใครเคยจะไปต่างประเทศหรือผมอยู่ในวงการผมอยู่ในวงการราชการผมรู้ว่า เมืองไทยเนี่ยเรื่องเซ็ก6 8เนี่ยเป็นตัววิบัติเลยคือว่า เหมือนกับเซ็กที่ถูกสุดในโลก ถูกที่สุดในโลกนะ เราอาจจะมองเห็นว่าญี่ปุ่นก็ ฉายหนังเป็นเรื่องเป็นราวหรือว่ามีหนังโป๊อะไรอย่างนี้เป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่าการที่เขาจะมาขายตัวเนี่ย แพงนะแพงมาก หรือเวียดนามเองก็แพงมากสิงคโปร์นี่โคตรแพงเลย ประเทศไทยเป็นประเทศที่ถูกที่สุดในโลกนะเกี่ยวกับเรื่องเซ็ก นะครับ แล้วอะไรต่อ48 468เป็นเลขโกหก โกหก หลอกลวงนะครับเพื่อนๆสังเกตว่าตอนเนี้ย ประเทศไทยเราเนี่ยอ่อนไหวเรื่องอะไร อ่อนไหวเรื่องเพศเรื่องหน้าอกเรื่องนมเรื่องซิกแพคเรื่องชอบอวดหุ่นกันชอบดราม่ากันชอบคุยเรื่อง ที่คุยกันแหละเรื่องหลักๆเรื่องอะไรเรื่องนอกใจเรื่องกามารมณ์เรื่องอะไรอะ เรื่องเกี่ยวกับเพศอะ จะอ่อนไหวมาก และล่าสุดเพื่อนๆครับทุกคนนะครับล่าสุดตอนนี้ดาวพระราหูอยู่นี้ ดาวพระราหูมาที่ราศีมีน นะครับอยู่ตรงนี้ 2.5 ปีแล้วจะเคลื่อนไปตรงนี้ พอครบ 2.5 ปีเนี่ยดาวราหูย้ายมาตรงนี้ราศีมีนใช่ป่ะ จะเข้ามาตำแหน่งของราศีตัวเองแปลว่าอะไร ตอนนี้ ประเทศไทยมีเลข8ตรงนี้ เลข8คือสีเทา หวยเริ่มมาแล้วหวยเริ่มเป็นออนไลน์ บ่อนออนไลน์เรารู้อยู่แล้วว่ามีบ่อนแต่เป็นออนไลน์ และล่าสุดซ่อง ออนไลน์ ซ่องเริ่มมี sideline อะไรต่างๆเข้ามาหวยบ่อนซ่องครบแล้ว และล่าสุดกัญชาปลดกัญชาปลด ด้วยนิสัยใจคอของคนไทย ง่ายๆชิวๆเพื่อนๆคิดว่าจู่ๆเนี่ยทำไมคนมันรู้สึกตอบสนองกับกัญชาเหลือเกินเพราะอะไรก็นี่ไงอิทธิพลของเลข8อิทธิพลของดาวพระราหูเนี่ยมันทำให้ ของมึนเมาของสีเทาทั้งหลาย ถูกต้องนะกฎหมาย ผมบอกเลยว่าถ้าถามว่าประเทศไทยทำอะไรรวย ประเทศไทยทำอะไรรวยเคยสังเกตไหมประเทศไทยทำอะไรรวยประเทศไทยต้องทำสีเทารวย ประเทศไทยต้องเปิดคาสิโนรวยประเทศไทยต้อง ทำเกี่ยวกับสีเทาๆรวย โสเภณีถูกกฎหมายบอลถูกกฎหมายยาเสพติดถูกกฎหมายรวย เพราะว่าดวงเมืองมันกำหนดมันเป็นอย่างนี้ นี่ไง684เนี่ยคือตัวผิดกฎหมายทั้งหมดเลยแล้วเป็นไงด้วยนิสัยคนไทยอ่ะ นิสัยคนไทยมักง่ายมันชิลไง แล้วอีก2ปีข้างหน้านะเพื่อนๆอีก2ปีข้างหน้าปี66 67 68คอยดูนะประเทศไทยจะกลายเป็นประเทศที่สีเทาเต็มรูปแบบ ผมเคยเล่าให้ฟังคลิปไปแล้วเนาะเกี่ยวกับเรื่อง ว่าทำไมน้ำเมาในประเทศไทยขายดี น้ำมะนาวในประเทศจีนขายดีประเทศจีนก็มีดวงแบบนี้เหมือนกันน้ำเมาในประเทศไทยดีเพราะว่า6กับ4เนี่ยเป็นธาตุน้ำแล้วบวกกับ8เป็นน้ำเมาฉะนั้นน้ำเมาในประเทศไทยขายดีอยู่แล้ว อะไรที่มันสีเทาๆอ่ะขายดีหมดอ่ะหวยเงี้ยยังไงก็แอบเล่นแต่ไม่เอาขึ้นมาบนดีเพราะว่า มันที่บอกไปอ่ะมันมีคอร์รัปชันอยู่คนที่มีอำนาจ ไอ้นี่อยู่ยังนี่ไอ้นี่อยู่แต่ขณะเดียวกัน ดาวมฤตยูกำลังโคจรมานี้ ดาวมฤตยูเนี่ยมันทำให้ คนดี ข้าราชการที่ดีทหารตำรวจที่ดีเบื่อ อยากจะออก เบื่ออยากจะออกอยากจะไม่อยากเป็นงานประจำแล้วอะไรเงี้ยด้วยโลกที่มันเปลี่ยนไป นะครับมันทำให้ตรงนี้เบื่อแล้วก็ไม่อยากจะทำงานแล้วแล้วก็ส่วนคอร์รัปชันมันก็ยังมีอยู่วันค่ำ และที่สำคัญคือหลังปี66ไปเนาะโลกเปลี่ยนยุคเป็นดาวยุค8นะนิศาสตร์จีนเนาะ โลกเปลี่ยนยุคเป็นยุค8ใครๆที่ยังทำงานที่เป็นงานประจำแบบมันจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบของ งานแบบ งานที่เป็นแบบไม่เดินทางเป็น work for anywhere แทนทำงานได้ที่แล้วก็ฝรั่งทั่วโลกจะเล็งมาที่ประเทศไทยเพราะว่าอิทธิพลของ ดาว พระราหูตัวนี้ อิทธิพลของตัวนี้คือ มัวเมาลุ่มหลงกามารมณ์ทั้งหลายมารวมอยู่ที่ประเทศไทยประเทศไทยของถูกถูกปะ อาหารอร่อย ใจดีแล้วก็เซ็กถูก68เซ็กถูก68เซ็ก ถูก68คาสิโนผมคิดว่าในอนาคตน่าจะคาสิโนน่าจะออกมา คำถาม ดาวประเทศไทยนะครับเป็นดาวเกษตรตรงนี้ เป็นดาว5เนี่ยเกษตรเนี่ยเจอมฤตยูเล็งเนี่ยทำให้เรื่อง ศาสนาเริ่มเสื่อมทรามลงถูกปะ นะแล้วก็การเกษตรกรรมเริ่ม คนยุคใหม่เพื่อนๆคิดว่าคนยุคใหม่อยากทำเกษตรกรรมปะ ไม่อยากทำนะดาว6เนี่ยดาว46เนี่ย ดาว46มันเป็นเซ็กมันเป็นวัดกามอารมณ์ มันเป็นความดราม่าเนี่ยเพื่อนคิดว่ามันอยากจะทำเกษตรกรรมปะ ไม่ทำอะแล้วมันเป็นคู่ศัตรูด้วย6กับ8 6กับ7เป็นคู่ศัตรูด้วยเห็นปะ มันไม่อยากทำนะ มันไม่อยากทำ นะครับอยากทำอะไรอยากไปทำเกี่ยวกับกามอารมณ์ฉะนั้นประเทศไทยถ้าเกิดเราพูดถึงกามอารมณ์พูดถึงดราม่าพูดถึงการทะเลาะวิวาทพูดถึงจริตอะไรเงี้ย 100% เต็มเหนียวเลยเพราะว่า4 6 8 4 6คู่ชิว6กับ8คู่กามอารมณ์4 8คู่โกหกตอแหลมีมาครบเซตเลย อย่าเพิ่งไปโทษบุพการีไม่ใช่โทษทีฮะอย่าเพิ่งไปโทษบรรพบุรุษเรานะบรรพบุรุษเราอะเดิมเนี่ยเขาจะป้องกันให้ประเทศเราอยู่ดีกินดี เดิมเนี่ยบรรพบุรุษต้องการให้ประเทศเราอยู่ดีกินดีต้องการประเทศเราเป็นเอกราชไม่เป็นเมืองขึ้นใครต้องการให้ประเทศเราไม่โดนรอบตัว มาทำร้ายไม่ให้เมืองขึ้นใครไม่ให้อังกฤษฝรั่งเศสมาเอาดินแดน นะครับ แต่ ในดีไม่มีดวงไหนดี 100% นะในดีก็มีเสีย บรรพบุรุษเรานะครับครูบาอาจารย์เนี่ยเขาวางดวงเมืองต้องการให้คนไทยสบายก็มีเลข2ต้องการให้64คนไทยยิ้มเก่งเดี๋ยวมี กัญชาเข้ามาใช่ป่ะก็ยิ้มเก่งหนักไป648ก็จะกลายเป็นยาเสพติดเต็มรูปแบบเลยนะครับกลายเป็นเมืองที่ ยาเสพติดแล้วอีก2ปีข้างหน้านะ8เข้ามาตรงนี้เต็มๆเลย อีก2ปีข้างหน้าดาวราหูเข้า มาสวย เรือน684เต็มๆเลยฉะนั้นยาเสพติดอบายมุขทั้งหลายเข้ามาเต็มเหนียวเลย ผมพูดเลยว่าเต็มเหนียวทั้งโลกจะเข้ามาที่เมืองไทยนะครับ ก็แล้วก็ปีนี้นะครับในช่วงนี้ก็ระวังหนี้สิน8กับ1ก็คือหนี้สินและเลขหนี้สินเนาะแล้วก็8เข้ามาในเรือ ในราศีเมษเนาะเป็นธาตุไฟนะครับระวังไฟไหม้นะครับไฟไหม้6 4 8ยังไงก็น้ำท่วมนะยังไงก็น้ำท่วมมันมีคอร์รัปชันเยอะไปนะครับตรงนี้ ก็ดวงเมืองมันวางมาดีแล้วแหละแต่ว่า มัน อย่างที่ว่ามีดีมีเสีย ความปรารถนาดีของบรรพบุรุษเราอยากจะให้ คนไทยสบายอยากให้คนไทยมีความสุข แต่พอมันมีตัวนี้มาเขาก็ไม่รู้หรอกว่าอีก200ปีข้างหน้ามันจะเจอความดราม่ากับ Facebook ไงเราก็ไม่รู้หรอกว่าเมื่อก่อนมันไม่มีโทรศัพท์มันมีแค่ ทำไร่ไถนาในน้ำ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวมันไม่มีหรอกจะมี WhatsApp มี Facebook มี Line ไม่มีเขาก็ไม่รู้ไงแต่ด้วยความเป็นโลกมันเปลี่ยนไป โลกมันเปลี่ยน อย่างทางฮวงจุ้ยเองเนาะยุค8กำลังมายุค9ยุค8อสังหาอาจจะเคย บูมแต่ยุค9อสังหาจะถูกอสังหาจะทำไม่มีค่าเลยเพราะคนมันเปลี่ยน เราเคยใช้เงินแบงค์พอยุค9มาเนี่ยเราจะไม่ใช้เงินแบงค์แหละ นะแล้วก็เมืองไทยเนี่ย จะกลายเป็นเมืองที่เกี่ยวกับเซ็กอันดับหนึ่งของโลกนะครับคนในยุค9ปุ๊บก็จะไม่อยากแต่งงาน คนในยุค9ก็จะไม่อยากแต่งงานอยากจะใช้ชีวิต มาเสพสมกันแล้วก็แยกจากกันอะไรเงี้ยจะเป็นอย่างนั้นแทนนะครับคนในอนาคตไม่อยากทำงานประจำด้วยซ้ำคนในอนาคตอยากจะท่องเที่ยวทำอะไรที่มันง่ายที่มันศีลธรรมมันก็จะต่ำลงเรื่อยๆเพราะว่าด้วยดวงเมืองด้วยยุค คนยุคใหม่ก็จะไม่ฟังอะไร คนยุคเก่าก็จะบอกว่าเอ้ยคนยุคเก่ามาสอนอะไรกูอะไรเงี้ย มึงยังหาเงินไม่เท่ากูเลยมาสอนมันจะกลายเป็นอย่างนั้นไปไงโลกมันก็ จะมีแนวโน้มเป็นอย่างนั้นนะครับที่ผมเล่ามาเกือบ20นาทีเนี่ยก็เป็นเรื่องของดวงเมืองที่มาเล่าให้ฟังคร่าวๆจากที่สังเกตแล้วก็จากที่ศึกษามานะครับผมบอกอีกครั้งว่าดวงเมืองที่วางมาเนี่ย ดีแล้วนะครับต้องการให้เมืองไทยเป็นเอกราชต้องการให้เมืองไทย มีความอุดมสมบูรณ์คือพื้นลึกของเมืองไทยเราเนี่ยมันดีอยู่แล้วเป็นดวงเมืองที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว ยังไงก็ แข็งแกร่งแต่แค่ผมเอามาวิเคราะห์ให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนี้ นะครับ ในน้ำในปลาในน้ำคืออยู่เมืองไทยมันยังไงก็ไม่อดตายยังไงก็ไม่อดตายขอแค่ขยันอย่างเดียวเพราะว่าดาวขยัน มันดีอยู่แล้วยังไงก็ไม่อดตายเหมือนแบบอยู่ต่างประเทศอ่ะเขาต้องทำ หน้าหนาวมันยาวนานไงทำอะไรไม่ได้ต้องอยู่ในบ้านอย่างเดียวแต่เมืองไทยเราเคยชินกับการที่เราไม่ต้อง อยากกินเราก็ได้กินมันอุดมสมบูรณ์มากแต่แค่ถ้าเกิดเรามีสติปุ๊บเนี่ยเราก็จะเข้าใจคำว่าดาวราหู มันทำให้เมืองไทยเราเป็นแบบนี้ นะครับ พอได้ อะไรจากคลิปนี้ไหมครับ นะถ้าเราเข้าใจดาวราหูอย่างเดียวเนี่ย ก็เข้าใจหมดแต่ยังไงเนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยนะยังไงก็ไม่รอด เพราะดาวราหู มันเสวย2 ปีครึ่งอ่ะเดี๋ยวก็ปลดล็อกนู่นนี่นั่นมาอีกอ่ะจะกลายเป็นเมืองที่มียาเสพติดเต็มรูปแบบ โอเคปะนะครับก็ลอง นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์เนาะพูดมาเกือบ20 นาทีกว่าแล้วนะครับก็ขอบคุณที่คนติดตามรับชมช่องกัปตันเตียวอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาตัวเองโดยเฉพาะเรื่องโหงวเฮ้งนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ทุกคนฟังและรับชมครับสวัสดีครับ